ผมก็กำลังจะขับรถไปจังหวัดกาญพอดี
ครับ
ไปทำงานที่บก.ผมอะผ่านก่อนถึงทางรถไฟก็ เจอพอดีเลย
ครับ
มือไอ้คนนี้เลยเข้าไปปัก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 เลย
เห็นมือ
อีกทีหนึ่ง
ตอนหน้าท่านเลยนะ
ก็ต่อหน้าผมเนี่ย
โอ้โห
นะฮะ
ครับ
เราก็ดีแล้ว มือ ผมก็บอกกำนันมุกดาว่าเขาไปก็ดีแล้วนะ เขาไปก็ดีแล้วไปเกิดใหม่ชีวิตนี้มันลำบาก
ครับ
ไม่สิ้นสุดนะฮะ แต่คนเขาก็โทษว่าผมเป็นคน คดียังไม่ขาดอายุความนะ
ครับ
คดียังไม่ขาดอายุความนะตั้งแต่ปี 53
ความ ครับ
ผมไม่ได้คนยิง
ท่านจอดรถ
ผมเป็นประจักษ์พยาน ว่าคนเนี่ยรูปร่างเหมือนไอ้โอ๊ค
ครับ จอดเห็นพอดี
ก็จอดก็แค่นั้นแหละ
ครับ อืม
เข้าใจไหม
บ้านเมืองสงบ
ผมเป็นประจักษ์พยาน
ครับ
เห็นมือและถามว่าคนอื่นเห็นไหมว่าใครเป็นมือทุกคนก็ไม่เห็น
ครับ
เมียมันก็ไม่เห็น
ครับ
เมียมันถามว่า หนูเห็นไหม มันก็ไม่พูด
ครับ
หนูหาผัวใหม่นะดีแล้วผัวนี้มัน แต่ถ้ามันโดนจับคดีจะยึดทรัพย์อะไรเนี่ยเมียมันก็บอกว่าแล้วจะยึดทรัพย์หนูไหมบอกไม่ได้ยึดหรอกมึงก็เอาไปใช้ถอยผัวใหม่ไป
ครับเพราะว่าผัว
เสียแล้วไอ้ทรัพย์สินมันแอบมาเป็นชื่อเมียเมียเลยสบายเลย
แต่ถ้าโดนจับอาจจะไม่รอดอาจจะโดนยึด
ถ้าโดนจับ ต้องโดน
ครับ
ยึดทรัพย์แต่ถามว่า เมียมันไม่ได้มีลูกไอ้นี่ไปซื้อบ้านให้หลายหลังมีรถหลายคันทรัพย์สินมีอะไรมีแต่ว่ามัน เรามันทนไม่ได้ไง
ครับ
แต่ว่าจังหวะผมขับรถไปกับในเวรผมพอดี
ครับ
แล้วมัน ผมถึงผมเป็นผู้การก็จริงแต่ผมเห็นเหตุการณ์ผมก็ให้การไปตามข้อเท็จจริงว่า มันอาจจะตัวดำแต่กูบอก ตัวขาว มันอาจจะสูงกูก็บอกต่ำเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
และใครจะมาบอกว่าผมเป็นคนเมื่อผมเป็นพยาน
ครับ
นะผู้
นายเวรท่านก็มาอีกคนเป็นพยาน
ในเวรเขาเป็นพยาน
ครับ
ก็เห็นโดยบังเอิญเหมือนกับบังเอิญเห็นท่านสมยศโดนวางระเบิด
อืม
ก็เห็นต่อหน้าต่อตาห่างกันไม่กี่สิบเมตรเสียงแน่นอกเราเลย
ครับ
มา ผมก็อย่างนี้นะ เดี๋ยวนี้มีใครตายตรงไหนผมไม่กล้าลงไปดูนะ
โทษท่านอีก
นี่เรื่องจริงเลย
ไม่กล้าไป
วันนั้นนะ
ครับ
ตรงแยกวังสารพีนะผมขับรถจะกลับกรุงเทพ ได้ยินเสียงปัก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  ผมต้องบอกเฮ้ยกูขับหนีก่อนแล้ววะถ้าผมไปลงดู เขาโทษผมอีกว่าผม
ครับ
แต่ปรากฏพอเช็คไปเช็คมาปรากฏว่าลูก ไอ้คนเนี่ย
ครับ
ไอ้คนนี้มาติดเป็นกิ๊กแม่มัน
ครับ
และคนนี้เป็นลูกหนุ่มวัยรุ่นแล้ว
ครับ
นัดไอ้กิ๊กนี่มา ไอ้ลูกมันเลย คาที่และจังหวะที่ผมกำลังจะขับรถมาได้ยินเสียง
อืม ครับ อันนี้ข่าวดังนี่ใช่ไหมผมดูข่าวอยู่
ใช่ครับ
ที่ลูกชายเป็นคน
ลูกชายเป็นคนข่าวดังที่กาญบุรี
ใช่ข่าวดังแล้วมีกล้องวงจรปิดจับภาพไว้เลย
มีกล้องวงจรปิดจับภาพ
ใช่ใช่ใช่กลางถนนแล้วมั่งตรงไฟแดง
ใช่ใช่ใช่ตรงแยกไฟแดง
ผมดูข่าวอยู่ฮะใช่ครับดูข่าวอยู่
จะมีตลาดไม่ใหญ่นะ
ใช่ใช่ใช่
และ แม่เนี่ยนัดกิ๊กมาหา
ครับ
ไอ้ลูกก็ไม่พอใจแม่เลย กิ๊กก็วิ่งหนีเข้าไปในตลาดนัดแล้วก็ตาม
ใช่ใช่ใช่
มันไม่ใช่กูอยู่แล้วเข้าใจไหมแต่ถ้าผมแวะไปดู
ตายแล้วยุ่งเลย
เฮ้ยท่านเรวัชสั่งให้เปล่า เอ้ยผมก็ถ้ามีไหนผมไปดีกว่าอีกมาเนี่ยนะ
เพราะ <laughs> ออกไปก่อนดีกว่าเพราะว่าวันนั้นนะกล้องมันจับมาว่ามันมาหลบอยู่หลังรถเก๋งแล้วไอเนี่ยมันตาม หน้ารถเก๋งเลย
ใช่ใช่ใช่หนูดูข่าวนี้ใช่ไหม
ดูครับดูครับแต่ผมตามข่าวอยู่
เนี่ย นั่นผมผ่านเลย ผมผ่านได้ยินเสียงปืนเลย
ใช่
เราก็ดูว่าเอ้ย ไอ้ห่าเดี๋ยวจะช่วยสกัดจับคนร้ายกูไม่เอาดีกว่าเว้ยเดี๋ยวซวยอีกเหมือน
สวยอีก
ตบก็โทษผม
ครับ
อะไรก็โทษอย่างเงี้ยเอ๊ะเราเป็นคน
เหมือนทนายสมชายท่านก็โทษท่าน
โหดร้ายทารุณ ฮะ
ทนายสมชายก็โทษท่านอีก
ใช่
แล้วก็คดี ทนายความ โทษท่านอีก
โทษ
โทษอีก
มา ไอ้ผมนี่นะแล้วถ้ายิงบอกกูเอง
ครับ
มึงข้องใจอะไรก็บอกมา จะแก้แค้นก็เอาซะตอนกูมีแรงเนี่ยนะมา
แต่ไอ้ที่ไม่
แต่จังหวะมันพอดี
ครับ
เหมือนกับไอ้บ้าพี่กำนันมุกดาเนี่ย
ครับ
ผมอยากให้มันอยากชิบหายเลย แต่มันหาตัวไม่เจอแต่จังหวะมาเจอพอดีแล้วแม่ง
ครับ ครับ
โดน แล้วมีจราจรเนี่ย
ครับ
พาเมียมาซื้อของนะเสือกบอกอีกคนร้าย ใช้รถยนต์ฟอร์จูเนอร์สีขาว โอ้ยเวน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 ไอ้บ้า
โอ้ โอ้
จังหวะผมผ่านไปพอดี หรือมันเดินก็ไม่รู้แล้วผมก็ขับรถผ่านไป
ครับ
ยังไม่ได้แวะดูที่เกิดเหตุมันบอกว่า รถเป็นรถ ประจำตำแหน่งผมเป็นรถมือ ผมเลยต้องบอกว่าการบุรีหนึ่ง
ครับสวนเลย
ก่อนนี้ไอ้บ้าแจ้งความมาว่ารถมือปืนเป็นรถผู้การ
เออ
ถามว่า ผมทำไมไม่หยุดดูที่เกิดเหตุ
ครับ
ก็จังหวะมัน ผ่านหน้าอู่ตรงนั้นพอดี
ครับ
รถผมผ่าน
ครับ
กูจะถอยหลังมาให้รถชนเหรอ
ครับ
มันก็ต้องไปวนเพื่อจะกลับมาดูที่เกิดเหตุ
ครับ
แต่ไอ้นั่นตาเหลือกไงพอหันมามันก็เห็นรถผ่านมันก็ ว่าเรา
ครับท่านขึ้นพอสวนเลย
ก็ต้องวอสวนมาก็ต้องวอสวนเลยมาเนี่ย และเงียบเลย
ครับ
วิทยุเงียบทั้งจังหวัดไม่มีสกัดจับคนร้ายเลยเขาก็คิดว่าเฮ้ยผู้การไป ลูกน้องเราก็เข้าใจว่าอย่างนั้น บอกเวรกรรม
ไปท่านเมื่อกี้ขออีกรอบท่านขึ้นวอว่าไงนะ
ขึ้นวอผู้การบุรีหนึ่งที่ไอ้บ้าแจ้งว่ารถยนต์คนร้ายเป็นโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีขาวเนี่ยเป็นรถผมจะไปทำงานและเห็นเหตุการณ์พอดีกำลังจะกลับรถไปที่เกิดเหตุ
ไม่งั้นตั้งด่านสกัดที่หมาย
ตำรวจเงียบทั้งจังหวัดเลยมันก็คิดว่าโอ้ผู้การคง นี่ชั่วอยู่
อ๋อ
ไอ้นี่ชั่วอยู่ครับ มีหมายจับด้วยหมาย เนี่ยไม่มีพยานหลักฐานนะ จริงๆดวงจะเป็นผู้ต้องหา
ดวงจะเป็นผู้ต้องหา